คลิปนี้นะครับก็จะมา test ปรี่ครอสสามทางนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ สี่ทางนะครับ วันนี้ก็ test ก่อนส่งนะครับ ตัวบนนะครับปรี่ครอสสี่ทางนะครับ ตัวนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่ง แล้วก็ ตัว ตัวล่างนะครับ ตัวนี้ ปรี่ครอสสามทาง ราคา สามพันหกร้อย บาท พร้อมส่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวล่างสุดนะครับ ล่างสุดก็เป็นปรี่ครอสสามทางสองไมค์นะครับ ตัวนี้ราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ พร้อมส่งให้เหมือนกันนะครับ ราคานี้ราคาแบบโอนนะครับ ถ้าปลายทางผมก็จะบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาททุกตัวนะครับ เฉพาะปรี่ครอสนะครับ ถ้า power นะครับผมไม่ได้ทำนะครับ ปลายทางเพราะว่า ค่าขนส่งมันแพงนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับทำปลายทางได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจแบบไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด สอง นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคำบรรยายนะครับ ไม่ต้องกดหาให้ยุ่งยากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเทสกันดูนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ